สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวเอพามากินตำหอยดองปูปลาร้านะคะตำหอยดองปูปลาร้า สีสันจะจวดจาดจวดจาดอิลิจ้าพี่น้อง จวดจาดมากเลยนะคะ จวดจาดเบิงสิซิมให้เบิงจักคำหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิงจากกระปูเบิงหอยดอง นี่คือหอยดองนะคะ
อ่ะขนมจีน
โอเคจ้า
ให้น้ำตาลเกี่ยวมา เกี่ยวนะครัว
นี่นะคะ โอ้ยพี่น้องน้ำลายไหลน้ำลายไหลค่ะน้ำลายแตก
เงินพออยู่บ่บ่พอเนาะ
อืม
ไม่สินะโอ้ยเขาสิบสองบาทแต่เงินสิบหกบาทเนี่ย
เหลือจักบาท
อืม
เหลืออีกสี่บาท
บอกเออน่าเก็บในกระตาก่อน
แซ่บๆจ้ะ
เอาแก้วมาไปเอาแก้วมา
อืมหอยดอง น้องหอยดอง
หัวหรืออีหยังนี่
เอาโทษโทษเอาเรามาซดเกี่ยวน้ำเบียร์นี่มาเร็ว
อืม เดี๋ยวอุสดในเบิ้งในคำหนึ่ง
สุดแล้ว
เออเออ นี่ค่ะ
หนากูสีดมากเลย
เจ็บท้องเลยเนี่ย
อ่าสวัสดีค่ะเจเป้
เบิ้งเลยค่ะเจอูสิสดในเบิ้งค่ะพี่น้อง เอาทำยังไงค่ะพี่น้อง
ถ่ายรูปแล้วก็เอาวาดวาดรูปเขาไปตั้งข้าง
แหมคักเนาะ
อืม จวดจาดอย่างเดียวจ้าพี่น้อง น่าทานมากเลยนะคะ อืมกระปูค่ะกระปู
ๆฮะ
และเอก็จะบอกทุกกิมนะคะว่าเอกินปูไม่เป็น
เออ ฮะเขาก็คุยน้ำกันอยู่
อืม อืม เข่ากันแห้งค่ะกับน้ำเก๊กฮวย นี่ค่ะ
เบิ่งปากเขาโคตรสี
อืม
เอาสิเห็นว่าไปสุรินทร์มากลับบ้านแต่ตอนไหนวะ
อืม ค่ะ นึกว่าอ่ำ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่
เอาไหมเอาไหม
นี่ค่ะ อีกคำค่ะพี่น้องยั่วๆยั่วๆจ้ะพี่น้อง อืม
อืม อืม โอ้มันบ่เห็นว่าเป็นเหล้ามันก็เห็นว่าเป็นน้ำโค้กเว้ย
อุ้ยน่าอร่อยจังเลยนมจีน
เอาขวดมาเอาขวดมา
โอ้ยแก่บอกไว้นะขวดแต่ก็เอาแก้วใหญ่เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันก็เท่ากันอยู่ดี
กินหลายๆคนแสบมากเลยค่ะพี่น้อง
เอามามา
มาจวดมาน้ำลายไหลน้ำเอเดอร์โอ้ยแหงหวานแหงน้ำลายไหลพี่น้องจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอีกจะคำหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อืม อืม
สภาพรับก็ได้
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
อยู่ในหอเดือนตุลาเด้อ